ถามเรื่องขวดใสก่อน การทำเบียร์ขวดใส
อืม
ถ้าเกิดแอลกอฮอล์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดว่าจะมีปัญหาไหม
ปัญหาที่มีมันมันไม่ได้เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์
ครับ
อืม
ปัญหามันอยู่ที่รังสี ยู วี ที่มันกระทบกับเบียร์ทำให้เบียร์มีกลิ่นสกังค์อย่างที่บอกนะครับ
อืม อะไรที่ก็ตามที่มันมี hop อะมีมากมีน้อยจะสร้างกลิ่นนี้ได้
มีมี hop อืม ผมเชื่อเชื่อไหมว่ามีคนที่ชอบกลิ่นแบบนี้ก็มีเออ
ใช่ๆ เมื่อก่อนผมก็ เมื่อก่อนผมนึกว่ามันจะเป็นกลิ่นเฉพาะ Premium Malt ที่จะให้ได้ สมมุติว่ามันมี
<laughs> เพราะมันอยู่มักจะอยู่ในเบียร์ขวดเขียว
เออ เพราะมันมี
เออ
ถ้ามันมีเบา ๆ เนี่ย มันก็จะแบบ เฮ้ย hint เล็กน้อยอะแต่ถ้าแบบมาเต็มเหนียวนี่กินไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ตอนที่หัดกินเบียร์ใหม่ๆก็นึกว่าโอ้นี่มันเป็นกลิ่น hop อะไรเนี่ยแล้วมัน spice มากเลย
เออ
ไอไอขวดใสเนี่ยนะ
<chuckles>
ทั้งขวดใสทั้งขวดเขียวเลยครับแบบยิ่งเจอขวดเขียวที่มันเก็บนานๆโอ้โหมัน
เออ เออ
spice มากเลยมัน hop อะไรวะอ๋อ
เออ จริง ๆ พอ อ๋อ เหี้ย ไม่น่าสั่งเลยกู
อ่ะ
อะไร
งั้นเรามาคุยกันเรื่องแพ็กเกจหน่อย
อะฮะ
อืม
พูดถึงเบียร์แพ็กเกจที่เป็นขวดกระป๋องเนาะ
อืม
อือฮึ
อ่ะไล่สีอ่ะดีที่สุดเลยควรจะอยู่ในกระป๋องอลูมิเนียม
ก็ไม่เสมอไป
แต่จะเก็บรักษาได้ดีที่สุด
แต่ก็ ถ้าเรื่องถ้าเรื่องแสงก็ดีที่สุด
ต่อมาเป็นขวดสี
ต้องเป็นน้ำตาล
อา
ต่อมาก็เป็นสีเขียว
สีเขียว
ครับ
สีเขียวนี้ค่อนข้างกันแสงไม่ค่อยได้
ใช่ใช่
คือเหมือนว่าน้ำตาลมันจะได้ เก้าสิบแปดมั้ง
เก้าสิบแปดประมาณนั้น
แล้วก็สีเขียวจะได้ เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่
อืม
อะไรเงี้ย
เอาก็ถือว่าไม่ต่างกันมากนะ
แต่มันเห็นผลค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
มันมันขึ้นอยู่อายุด้วยแล้วก็การจัดเก็บหลายปัจจัยครับ
เออ
คือถ้า
ครับ
จริง
เกิดว่าเก็บเย็นไม่โดนแดดก็น่าจะ save ได้เยอะแม้จะเป็นขวดเขียว
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
ใช่ไหมคะ
ครับ
ใหม่หน่อย